ทำงานบอกว่าอาหารว่างเนี่ย
และก็การศึกษาที่จะแลกเปลี่ยนกัน
เบิ้ลได้เลยนะครับกาแฟ2 ถ้วยขนม4 ชิ้น
แม้แต่สิ่งที่เราทำกันอยู่ในกลุ่มพี่น้องชนเผ่าหรืองานที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็ได้ที่อาจารย์ก็มีส่วนร่วมเยอะหรือว่า
นะครับ ช่วยนะครับ พอสั่งไว้เนี่ย
ส่วนวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ที่ว่าจะเป็นตัว
111 นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
เสริมสร้างให้เราเกิดความพัฒนา
ตัดเลขไปหลายตัวอยู่นะครับ
นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น
เชิญเลยนะครับ
ครับ
กาแฟ2ถ้วยนะครับเผื่อคนเดินทางไกลๆ
เป็นข้อเสนอที่
กิ่ง
ท่านใด
ขนม 4 ชิ้น
คิดว่าเรื่องนี้อ่ะมันต้องมีเรื่องการพูดคุยกับกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของหลักสูตรทางออกการศึกษาอาเซียนอะการศึกษาของอาเซียนใช่คือมันมีมหาลัยจริงแต่ว่ามันเป็นหลักสูตรอินเตอร์เป็นอะไรแต่มันเป็นภาคธุรกิจไปเนาะแต่ว่าการศึกษาอาเซียนในเชิงของการสร้างความเข้าใจเหล่านี้มันไม่มีเพราะฉะนั้นกิ่งเห็นด้วยว่ามันควรจะมีหลักสูตรศึกษาอาเซียน
อาเซียนศึกษาเลยใช่ไหม
ซึ่งไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัยหรือสถาบัน แต่มันควรเป็นศึกษาอาเซียนในเชิงของภาคชุมชนภาคประชาชนด้วยเนาะ
ทุกระดับเลย
ค่ะใช่ตรงนี้สำคัญมากแม้แต่เราคนทำงานเองถ้าเราไม่สนใจประเด็นนี้เราก็เข้าไม่ถึงข้อมูลเลย
หรือแม้กระทั่ง ภาพที่เราอยากเห็นอย่างที่เราระดมกันว่าทางออกอีก10 ปีข้างหน้าถ้าเป็นอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบตามความคิดจะเป็นยังไงครับเราเป็นคนที่วาดภาพของความเป็นอาเซียนหรือนิยามมันเองว่าสิ่งที่เราต้องการถ้ามันเปิดประเทศแล้วเป็นยังไงผมว่านี่มิตินี้ ผมว่ามันไม่ค่อยมีพื้นที่ที่ผ่านมาเนาะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมคิดว่าก็น่าสนใจประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ย มันจะนำไปสู่เรื่องการขยับตัวต่อเนื่องนี้ได้ไงเพราะเข้าใจว่าจัดเวทีนี้คงไม่ใช่เวทีสุดท้ายคงจะคล้ายๆว่าจะขยับต่อ แล้วตอนนี้มันถูกแยกให้มาคุยเรื่องกลุ่มประเด็น ปัญหาเฉพาะที่เราหวังว่าเราคาดว่าจะเกิดแล้วก็จะมีช่วยกันระดมแนวทางออกแต่ว่าชีวิตจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคุยชาวบ้านมันก็ทุกเรื่อง ที่ต้องคุยกันพูดถึงอาเซียนก็ต้องที่ผ่านมามันยังไม่ถึงชุมชนไม่ถึงบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ชายขอบทั้งหลายเป็นประเด็นปัญหาอาเซียนหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ของรัฐมนตรีคุยกันเป็นเรื่องของ นักการเมืองหรือนักการศึกษา คุยกันในมหาลัยกลายเป็นสภาพแบบนั้นจริงอยู่ที่ผมว่าลองดูว่าจะมีวิธียังไงขยับต่อนี่มีประเด็นอะไรที่ตกไหมครับที่เราควรจะระบุลงไปในการ
ครับ
อาจารย์ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าผมรู้สึกอยากจะแสดงความคิดเห็น
โอเคเดี๋ยวลองไปครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่า ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ คนที่จะได้ประโยชน์จริงๆก็คือคนที่ อยู่ระดับบน
อันนี้นะ
แต่คนระดับล่างเนี่ยผมว่าจะเป็นคนที่รับผลกระทบที่พวกเราพูดมาถึงทั้งหมดมีเยอะที่สุด เพราะกลุ่มนี้จะไม่มีโอกาสในการที่จะเคลื่อนย้ายแรงงานที่มีคุณภาพที่จะเข้าไปถึง ทุนเข้าไปถึงเศรษฐกิจที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาเซียนน่าจะมีกลไกในการที่กระจายเศรษฐกิจหรือว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจให้มันกระจายไปทั่วทุก พื้นที่ให้ คนระดับล่างเนี่ยจะได้เข้าถึงเศรษฐกิจที่ทางอาเซียนเนี่ย หวังไว้ไม่ควรจะไปกระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วให้คนหลั่งไหลเข้าไปหาเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีกำลังก็สามารถที่จะหลั่งไหลไปหาเศรษฐกิจหรือว่ากลุ่มทุนนั้นได้แต่ว่าถ้าคนที่ระดับรากหญ้านี่คงจะเข้าไม่ถึงแน่ๆ
อืม
ก็มองในลักษณะที่ว่า พูดถึงความพร้อมในภาคของ คนระดับบนนี่ก็จะพร้อมในระดับหนึ่งแต่ว่า ถ้ามามองถึงภาคของพี่น้อง ที่อยู่ตามชายขอบไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยหรือว่าพี่น้องชนเผ่าที่ณปัจจุบันพวกเรายังต่อสู้ในเรื่องของ สิทธิด้านต่างๆเรื่องปากท้องหรือว่าพื้นที่ทำกินต่างๆตรงนี้ผม ก็ยังมองไม่ออกว่าถ้าเกิดเป็นภาค ของประชาคมอาเซียนแล้วพวกเรายังจะต้องเอาเรื่องพวกนี้ไป ต่อสู้ใน
เชิญครับ
อาเซียน
ในระดับอาเซียนไหมใช่ไหม
ใช่เพราะ
กรุณาครับคนละสองถ้วย
ว่าณปัจจุบันเรายังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ตกเลยแล้วเราจะต้องยกปัญหานี้ไปในอาเซียน
ว่าเยอะกว่านั้นก็ยิ่งดี
ที่ มุมมอง
แล้วยกตัวอย่างอย่างเมื่อวานมีตัวแทนจากองค์กรสิทธิมนุษยชนอาเซียนมา
อืม
เขานำเสนอก็ไม่เห็นภาพในเรื่องของการที่จะมีบทบาทอะไรที่จะไปคุ้มครองสิทธิ์
กระทบกับคนข้างล่างเหรอ เออ
ของคนในอาเซียน
อ่าอ่า
มีแต่ เรื่องที่จะไปปกป้องไอ้ระบบทุนหรือว่าอะไรแค่นี้นะครับ
ศึกษาแบบ อ่าอ่า
แค่ศึกษาประเด็นที่เขา
CSR เป็นประเด็นที่เขาทำ
จะเอาไปตอบสนองกับของแผน
ใช่
ระดับใหญ่
อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนที่คุมอิทธิพล กลไกอาเซียนอ่ะผมว่านี่คือทุนอ่ะอยู่ข้างหลังเพราะว่ามันต้องการเน้นมิติเศรษฐกิจที่ไปตอบสนองการต่อสู้กับเขตอื่นได้อะไรเงี้ยผมว่าประชาชนก็จะเป็นคนที่จะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะพื้นที่จะทำเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษพิเศษทั้งหลายเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ถูกกระทำโดยทันทีถ้ามีการสร้างขึ้นมาอย่างที่รู้เหมือนนิคมอุตสาหกรรมเกิดที่ไหนที่นั่นประชาชนก็ จะถูกย่อยสลายความเป็นสังคมแบบมีรากของฐานพื้นที่คล้ายๆอย่างนั้นผมว่า ถ้าไม่มีการตั้งรับนี่ประเด็นคือความท้าทายในกลุ่มเราเนี่ยมันคุยเรื่องใหญ่ วิถีของคนที่จะเป็นคนกำหนดอาเซียนเป็นยังไงเนี่ยทำยังไงถึงจะให้เป็นของประชาชน ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอาเซียนศึกษาก็เป็นหนึ่งช่องทางและมีเรื่องอะไรอื่นที่จะต้องกลับมาทำกัน เรื่องระบบข้อมูลที่ผ่านมาเราก็ไม่ใช่เป็นคนทำข้อมูลโดยตรงโดยภาคประชาชน ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นความท้าทายว่าแล้วรัฐล่ะให้ความสำคัญเรื่องข้อมูลของคนลักษณะที่ เห็นคุณค่าความเป็นคนในระดับอาเซียนเลยนะ ไม่ใช่แค่เห็นว่าใครมีสัญชาติมีสัญชาติแล้วก็มีการกีดการจัดการไปอีกอันนี้เป็นปัญหาการทำข้อมูลแบบนั้นก็เป็นปัญหาที่ผ่านมา อันนี้ผมว่าเป็นความท้าทายที่ต้องก้าวข้ามหลายหลาย step หลายเรื่องเลยล่ะถึงจะไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนที่เป็นคำตอบของประชาชนทุกส่วน นี่ผมคิดว่าแต่ไม่รู้ว่าทางญี่ปุ่นมีมุมมองกับอาเซียนยังไงที่จะช่วยเพิ่มเติมความเห็นอืม
ค่ะ อ่าเมื่อกี้คงนี่คุยกันเรื่องศาสนาใช่ไหมคะแต่ฉันคิดว่า คนญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยสนใจเรื่องศาสนาค่ะเพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่ศาสนาพุทธชินโตผสมกันศาสนาชินโตคือเหมือนเคารพบรรพบุรุษกับธรรมชาติคล้ายๆศาสนาของชนเผ่าที่นี่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีคริสต์ด้วย คือตั้งแต่เกิดมามีพิธีศาสนาสิงโตศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอะไรรวมกันทุกอย่างค่ะ คือไม่ค่อยสนใจศาสนานี้ไม่ใช่เคารพ ไม่ใช่เคารพพระเจ้าคนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็แล้วก็ของญี่ปุ่นนี่ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจจริงๆสนใจแต่เศรษฐกิจเงินเท่านั้นค่ะ
อืม เงินเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยสนใจสิทธิมนุษยชน
<laughs> เออ
ถ้าได้เงินก็แค่นี้ไม่ใช่ว่าของนี้เป็นอิสลามมีปัญหาไม่ใช่ถ้าของนี้มีเงินก็สนใจเท่านั้น
<laughs> อันนี้คือเรากลัวเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหมเวลาเปิดนี่น่าสนใจ
ถ้าพูด ใช่ค่ะพูดง่ายๆก็อย่างนี้ค่ะคือฉันกลัวว่าไม่ใช่ว่าเกิดปัญหา จากศาสนาค่ะคือฉันกลัวว่าของญี่ปุ่นหรือว่าคนที่มีประเทศที่มีเงินสนใจแต่เศรษฐกิจเงินไม่สนใจที่โดนใช้มี
อืม
สิเป็นผู้เสียหายอะไร คือกลัวว่าการค้ามนุษย์หรือ
อืม
แรงงานที่ผิดกฎหมาย
มันจะเกิดขึ้น
เกิดแน่นอนตอนนี้ก็เกิดอยู่ค่ะคือเมื่อวานก็
ใช่ไหม เกิดมากขึ้นว่างั้นนะถ้าไม่มีการเตรียมตัว
ใช่ค่ะเมื่อวานก็อาจารย์ แนะนำว่าที่ญี่ปุ่นมีเรียกว่าเป็นฝึกการนักศึกษาฝึกการมาจากนอกประเทศ
อืม
ใช้เกษตรหรือว่าใช้ที่โรงการ แรงงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เงินเดือนน้อยไม่ได้อยู่ในกฎหมายกระทรวงแรงงาน
อืม
ใช้อันเดียวได้เรียกว่าฝึกการ
อืม
เป็นอย่างนี้อาจจะเยอะมากขึ้นกลัวว่าอย่างนี้มากกว่า
นี่เป็นแว่นของคนที่ประเทศเจริญทางเศรษฐกิจเนาะ มองว่าความพยายามของอาเซียนก็จะพยายามโตยก้น แล้วก็เหมือนก็ต้องไปเรื่องของการแข่งขันเนาะครับ
แล้วก็อีกอันนึงคือเราคุยกันได้เรื่องอาเซียนใช่ไหมคะแต่
ครับผม
กลัวแล้วก็สงสัยว่าอาจจะพี่น้องที่อยู่ที่บนดอยสูงสูงหรือว่าประเทศที่ไม่มีโทรทัศน์อะไรเงี้ย
อืม
อาจจะไม่รู้จักคำศัพท์อาเซียนด้วยค่ะแต่ว่าอีกนิดหน่อยจะเป็น เมมสมาชิกของอาเซียน
อืมต้องคุ้นเคยมากขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ ว่า อย่างไร ค่ะ
ก็ต้องมีทางออกโดยการจัดการศึกษาอาเซียนในทุกระดับนี่แหละสำคัญมากแต่ว่าในการจัดการศึกษาเนี่ยมันก็ต้องมีข้อย่อยๆออกไปว่ามันเป็นในเรื่องของอะไรบ้างเนาะ
ใช่ใช่
เช่น วัฒนธรรมของท้องถิ่นกับอาเซียนอย่างเงี้ยเรื่องของการเมืองท้องถิ่นกับอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะคือในข้อย่อยๆของการศึกษาเนี่ยมันต้องมีในทุกระดับในมุมมองทุกมิติอยู่ในนั้นนะคะบางคนอาจจะมองว่าการศึกษาคือ
อืม
เป็นเรื่องความรู้เท่านั้นแต่ลืมมิติอื่นไปอย่างเงี้ยคือกิ่งไม่อยากให้การจัดการศึกษาตรงนี้กลายเป็นเชิงสถาบันเข้าไปอยู่ในหลักสูตรโรงเรียนเท่านั้นเนาะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้เลยไม่อาจจะไม่ต้องรออาเซียนก็คือ ในองค์กรเราอย่างองค์กรกิ่งเนี่ยเป็นองค์กรภายใต้ศาสนาเนี่ยเราก็หวังว่าในอนาคตผลกระทบที่มันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยคนจะต้องหาทางออกเพื่อแสวงหาความสงบ สูงเนาะเพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ยจะต้องเปลี่ยน มุมมองทัศนคติตั้งแต่ระดับผู้นำโครงสร้างเราอาจจะถอนไม่ได้แล้วเพราะมันยาวนาน
อืม
แต่ว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำมันเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแนวทางอีกอันหนึ่งที่กิ่งคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้นำในทางศาสนาหรือในสายการศึกษาหรือในมุมมองของการเมืองเนี่ยมันมีความ
นี่จุดนี้ อืม อืม